เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณมาเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำ ปีศาจจะลุกเป็นไฟ บ่น้องกายต้องได้ชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐาน ยอมความไม่แห้งบ้า บ่แบ่งเลยเหล่าปาดี
ว้าว
ได้ หัวก็ยังสู้ได้ จังใดกันเอบ่ทาเลย
เจ้าได้ที่
กะยอดน้องเอากะถึงว่าเขามีใจตรงกัน จะเกิดความสัมพันธ์ ล้ำลามแต่ฟ้า
บ่คือขอว่าบ่คือซ้ำนี่บ่คืออยู่
สิริอ้อยทั้งในน้อแม่โอ้ยสิริเป็นทั้งในน้อแม่โหตัวเป็นแท้ๆเห็นมาแล้วเอาเรื่องเขาโอกอังเอาโอกอังเอาโอกอังเดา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 
เดี๋ยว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  อาจารย์นักดนตรีครับ คุณผัด มาดีเนี่ยมาดีเนี่ย
จ๋า
เออ ลองมึงลองมึง โอกอังเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทดสอบทีมงานรุจิลากัน
โอกอังเอา
ไปหน้าเวทีลูกไปหน้าเวที
โอกอังเอาโอกอังเอา
โอกอังเอา
แม่นบอก
เดาใส่พี่คนเดาแห้งๆเดาแห้งๆบ่ได้บ่ได้เดาแห้งๆมึงเดาหลัง มึงเดาหน้า เอาแซนด์วิชมันนี่แซนด์วิชเอาจัดไปโอกอังเอาโอกอังเอาเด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 า โอ้ย เนี่ย อกอังเอาสิราสิเฮ็ดจังได้
เดี๋ยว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 อาจารย์
แน่นอนนี่ แกโตไปตีตอนแก่ขา เขาสิพาหอที่แม่ทางสองเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกน้ำรอ จึงเอน้องต้องยอมถูกประกาศ อันได้หัวก็ทำประตูห้องเอาปืนจ้องเข้ามาหน้าสงสาร ถ้ามาสัวกันโดยไปความสัมพันธ์เลย น้องเล็กกันหายใจต่อไปว่า
ตอบมาว่าจะไหน
ชายนี่เป็นสามีที่ดีโอ้ยถ้าอายเอ้ยเป็นผัวที่ดีคงสิบ่พบพ่อจังซี่ดอกแน่นอน ลองคิดย้อนลองคิดย้อน ลองคิดเดาอัดเดาอัดเดาอัดเดาเดาเดาซ้ายเดาขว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 าเดาแฮกแฮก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  บอกให้เดาแห้งๆข่อยว่าอยู่เจ้าคือบ่มีเมีย เนี่ยแม่แล้วบ้านแอลไม่ดีนะคะเดาไม่มีโอ้ยเดาแบบนี้พ่อแงบแงบแงบ
เบิ่งไอ้เสียว
พอคันคันบ่ฟัง แบบใด
เหตุผลบ่ฟังเหตุผลของเฮา
โอกอังเอาโอกอังเอาโอกอังเอาเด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 า เดา
มีคนฝากถามว่าสาวหมอลำชุดดำแนะนำตัวในเด้อ สาวหมอลำชุดดำแนะนำตัว
เฮียนุ่นครับเฮียนุ่นครับ อันสาวชุดดำเอาเปรียบผมคือเขาได้
โอกอังเอาโอกอังเอาเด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 า บัว เดี๋ยว
เดี๋ยว แสดงว่าเราบ่เก่ง แต่ว่าจะบ่มีเมียเนาะ
ต้องเจอพี่ฝ้าย
อันเฮียนุ่น
พี่ฝ้าย
อันเฮียนุ่นมา
เดี๋ยวพี่ฝ้ายเดาให้ดู
ลองเบิ่ง
ไปเจ้าจะเจอดิ
เออ
จัดไป
บอเดี๋ยวอัน จะมีเมียแล้วบ่นี่ มีแล้วเออเอาโลด
โอกอังเอาโอกอังเอาเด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 า ไอ้ เนี่ย
ครับเสียจะสิพอเราลุยบริยาเนี่ยจับแล้วปั๊บเลย
เอาละเอาละ อกอังเอาสิรอดเสียจังได้บาปลูกอยู่ก่อนแล้วสั่งไม่เธอนอน
ต้องจะเสียที
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจะแจกก็เสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตของเขามันยากเลยก็ดอกมันเที่ยวดอกมันสัวมันบ่ดี แม่ปืนมาพี่อย่าไปเขา มาขาน้องพี่อย่าไปสีเขา
เสียเปรียบเลย
เอาตู้เข้าไปบังคับสุดหายเฮ้โอ้ยเอาตู้เข้าไปบังคับสุดหายเฮ้ให้แม่สติต้องผิดยังไม่ชั่วคราว ย
มยอมเจ้ายอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้าเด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 า ยอมยอมเจ้าผิดครับที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับชายที่บอกไปดีน้องคนเดียว
อันบ่แม่นพ่อลงหรอบ่เฮา
เอาทีนี้ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
อันลงไปแล้วเดี๋ยวไอ้ตามไปเด้อ
อย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวไอ้ตามไปเด้อ
อย่าเพิ่งนะฮะสาวเสื้อดำนะครับแนะนำชื่อช่วงนี้น้องพัดอภัชชานะครับนักร้องสาวจากอำเภอธาตุพนมฝากต้อนพี่น้องกับสู่สุขกันแล้วกันเด้อ
ไปอ่ะเฮาเมื่อ
อันอ้ายเด้อสัน
ฝากต้องนะครับสำหรับขอบคุณนะสำหรับพี่น้องนะครับครูอาจารย์แล้วก็คณะผู้รักษาความปลอดภัยทุกท่านนะครับกับช่วงนี้อ่ะ อย่าเฝ้าไปน้องพัดเพิ่นขอแนะนำตัวหนึ่งเพลง <laughs> ค่อยลองเพลงเดียวกับพ่อมือนี้อ่ะอาจารย์ครับขอ จักกิมกับตักตรงหน่อยมา
หนูลงก่อนนะพี่ ร้องเลยพี่
อย่าเฝ้าไปเด้อ เอ๊ะ เอาไว้รุ่นขอเสียงหน่อยแล้วมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ เออ เจ๊ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เออ ลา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 ป้า เอ๊ะวันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระอาจารย์ขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอาจารย์จะไปเที่ยวดอยละสัก2-3 วัน พอดีมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปละพักอยู่บ้านมันพอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันละบอกว่ารีบตามมันขึ้นมาไปก่อนป้าอาจู่ๆมันก็หันมายิ้มและบอกว่ามีจักเกมกับตะโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนแล้วมันตัวอะไร เพื่อนมันละบอกเอาไว้อยากนี่แล้วก็แหกหีออกจากห้องไป เพื่อนมันบอกไปไม่ไกลไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุกตุกตุกแกจะกิมเนี่ยคือจิ้งจกอะส่วนตักตรงเนี่ยคือตุ๊กแกอะจงมาชนแกคือตุ๊กแกน่ะคือตักตกอะจะกิมเนี่ยคือจิ้งจกอะส่วนตักโกเนี่ยคือตุ๊กแกโตมาชนแกคือตุ๊กแกน่ะคือตักตกป่ะ เจ๊ เจ้าเจ้าเจ้า เอ๊ะ ลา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 ป้าอาจจะเจอมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักยิ้มก็ตั้งโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนแล้วมันตัวอะไร เพื่อนมันแล้วบอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันบอกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ้มตุ้มตุ้มแกป้าจะกินก็คือจิ้งจกอะสนตักตรงนั้นคือตุ๊กแกป้าจงมาชนแกหัวรถตุ๊กแกนั่นคือตักตรงป้าจะกินก็คือจิ้งจกอะสนตักตรงนั้นคือตุ๊กแกจงมาชนแกหัวรถตุ๊กแกนั่นคือตักตรงป้า เจ้า เอวเอวเอวเอาน้องมดดำเอวหน่อยเลยมา กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไม ก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยมาเกิดมาก็ยังไม่เคยมดดำเต้นจังเลย ได้ขึ้นผู้น้อยได้ไปไหว้พระอูขาเมืองด้วยนะอูมาตั้งหลายคำคิดว่าอีแล้วมันก็คำว่าที่อยู่ในสองคำนั้นเลยยังตั้งตกมาจะกินก็คือจิ้งจกอาสนตั้งตรงนั้นคือตุ๊กแกมาโตมาชนแกหัวรุตุ๊กแกน่ะคือตั้งตกมาจะกินก็คือจิ้งจกอาสนตั้งตรงนั้นคือตุ๊กแกโตมาชนแกหัวรุตุ๊กแกน่ะคือตั้งตกมาจะกินก็คือจิ้งจกอาสนตั้งตรงนั้นคือตุ๊กแกโตมาชนแกหัวรุตุ๊กแกน่ะคือตั้งตกมาจะกินก็คือจิ้งจกอาสนตั้งตรงนั้นคือตุ๊กแกโตมาชนแกหัวรุตุ๊กแกน่ะคือตั้งตกมา เอ๊ะ เอ๊ะ ลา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 มา ขอเสียงคนยังไม่มีแฟนหน่อยเลย